เธอคือเทวดา เทวดา
นี่ไอเทวดาโม หมายความว่าไงว่าที่จะกลับสวรรค์น่ะ ทุกวันนี้มึงเฝ้าแฟดอยู่ไง
นั่นนะดิเทวดาต้องกลับสวรรค์เนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วไม่เห็นแปลกไหนเลยวะ
ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกที่
ทำไมพี่ต้องกลับไปด้วยอ่ะ
ตอนนี้ สวรรค์กำลังมีปัญหา คนทำดีน้อยลง มีแต่คนคิดหาประโยชน์ใส่ตัว แล้วพี่เป็นเทวดาเกียรตินิยมเหรียญทอง สวรรค์ก็เลยเรียกตัวกลับไปวางนโยบายแก้ปัญหา
พี่เอาเหรียญทองกลับไปคืนเขาได้ไหมอ่ะ ขอแค่เหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงก็ได้อ่ะ
สำลี ทุกคนมีหน้าที่นะ พี่เป็นเทวดา พี่ก็มีหน้าที่
โอ้ยคนเก่งมีกรรมเว้ย
เอานะสำลีเขาจะไปก็อย่าไปห้ามเขาเลย
พี่ไปคราวนี้ พี่จะกลับมาเมื่อไหร่หรอ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้นี่อาจจะหมายถึงไปแล้วกลับเลยก็ได้ใช่ปะ
โห ไม่มั่งว่าเห็นคนตายไปสวรรค์ทีไรไม่เห็นมันกลับมาสักคนเลยนะ
แต่พี่เป็นเทวดา พี่อาจจะ ไปแล้วไปเช้าเย็นกลับก็ได้อะ
มันคงนานกว่านั้น
สำนีอนุญาตให้กลับเช้าอีกวันก็ได้
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน บางที
บางทีพี่ อาจจะไม่ต้องไปเลยก็ได้ใช่ไหม
พี่อาจจะไม่ได้กลับมาเลยก็ได้
พี่โมป่ะ ไอพี่โมป่ะ
เฮ้ยไอ้สำลี สำลี
วันนี้ที่เรียกมาเนี่ยนะมีเรื่องจะประกวด
ประกาศ
เดี๋ยว เจ้าพ่อก่อนที่จะประกวดประกาศอะไรเนี่ยขอเคลียร์อะไรหน่อยได้ไหม
อุ๊ยตายอุ๊ยตาย ทำไมใส่แว่นมาข้างเดียวเฮ้ย นั่นมันหน้าเขียวโดนอะไรมาวะ
อ่ะก็เจ้าพ่อบอกให้ทำดีอ่ะก็เลยเป็นแบบเนี้ย
โอ้ยทำดีท่าไหนแล้วตาเขียวมาขนาดนี้
โอ้นี่ทำดีมาหลายท่าเลยสิเนี่ยเลยเขียวอะ
ใครว่าผมอะนะเห็นเพื่อนโดนลุมกระทืบผมก็เลยไปเอาคืน เลยโดนกระทืบอยู่ท่าเดียวเนี่ย
ก็รู้ว่าตีกันแล้วไปยุ่งกับเขาทำไมล่ะทำไมถึงไม่แจ้งตำรวจล่ะ
ดีและไม่ต้องไปสนยังไงเราก็เจ็บตัวด้วยความดีเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าดีก็ทำไป
เฮ้ยแต่ว่าทำความดีเนี่ยมันต้องใช้สติปัญญานะถ้าไปอยู่ในสภาพแบบนี้กันมาเนี่ยคนก็เห็นเข้าใครก็จะอยากทำความดีกันเรา
เฮ้ยไอ้เนี่ย ไม่น่าหมองๆวะ
ทองเชียร์บอลครับเจ้าพ่อ
ดีเชียร์กีฬาดีกว่าพึ่งพายาเสพติดหน้าหมองเนี่ยแดดแรงใช่ไหม
คือทองอยากทำดีนะครับก็เลยเชียร์ทีมที่ชอบ <laughs> สรุปหมดตัวตั้งงั้น
ไปเชียร์เฉยๆไม่ได้เหรอทำไมต้องไปติดปลายนวมด้วยเล่า
ขอสรุปอะไรนิดหน่อยนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยตั้งแต่เจ้าพ่อให้ชาวบ้านไปทำดีเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าไปแล้วไอ้เรื่องที่ไปทำเนี่ยมันดีจริงเหรอพวกเรา
ไม่ต้องลังเลพ่อจะบอกให้ฟังเลยไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพ่อโดยตรงหรอกนะเป็นเพราะท่านเทวดาท่านบอกมาอีกทีนึง
สวยละ
ตกลงว่าเรื่องที่เจ้าพ่อจะประกาศเนี่ย จะประกาศเรื่องอะไร
อ๋อคือจะบอกว่า ไอ้เพชรกับเทวดาเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้องกันนะ ไอ้เพชรเขาเป็นร่างทรงที่ไม่ได้ดั่งใจเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาไอ้เพชรพูดอะไรเนี่ย อย่าไปหวังอะไรให้เยอะนัก
นั่น โยนคลี่ไม่พอมันประชดอีกต่างหากนะ
เป็นไงล่ะท่านเทวดาฮะเจอร่างทรงทิ้งทุ่นแบบนี้รู้สึกไงอ่ะ
พูดมาได้ไหม
พี่เดชครับ เอาไงดีครับ ในเพชรที่เล่นด้วยแบบนี้เนี่ยหายนะเห็นเห็นเลยนะครับพี่
เดี๋ยวก่อนสำลี
อะไรอีกอะ จะรีบกลับสวรรค์ไม่ใช่หรือไงไปดิ
ยังไงพี่ก็ต้องไป แต่ก่อนไป พี่อยากจะเคลียร์กับสำลีให้รู้เรื่อง
ก็รู้แล้วไงว่าไปแล้วจะไม่ได้กลับมาอีก จะต้องรู้อะไรอีกอะ
แต่พี่อยากให้สำลีรู้นะว่าพี่ไม่ได้อยากไปเลยสักนิดเดียว พี่ไม่ได้อยากไปเลย สำลีเข้าใจพี่ไหม
แต่ก็ต้องไปใช่ไหมล่ะ
พี่จะกลับมาให้เร็วที่สุดถ้าพี่ทำได้
จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สำลีไม่รอพี่หรอกนะ
สำลีไม่ต้องรอพี่หรอก ขอแค่ไม่ลืมพี่ก็พอ โอเคไหม
แล้วสำลีจะรู้ได้ยังไงอะ ว่าพี่ไม่ลืมสำลีอะ
ทุกครั้งที่เราคิดถึงกัน สำลีจะสัมผัสถึงมันได้
สำลีไม่ใช่เทวดาซะหน่อย สำลีจะรู้ได้ยังไง
สำลีเคยเห็นความรักไหม ว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ถ้าเรารักกัน เราจะสัมผัสถึงมันได้ใช่ไหม
เน่า
ก็ฟังดูดีไม่ใช่เหรอ
สรุปว่า พี่ต้องไปจริงๆใช่ไหม
ใช่ แต่พี่จะไม่มีวันลืมสำลีเลยนะ พี่สัญญา
แล้วถ้าเกิดสำลีลืมพี่อ่ะ
พี่ก็จะไม่มีวันลืมสำลีไง
รีบกลับมาหาเขานะ
แล้วสำลีจะสัมผัสได้นะ ว่ามีพี่ ที่ยืนอยู่ข้างสำลีเสมอ
เฮ้ย ยืนฟังมาตั้งนานเพิ่งรู้นั่นเทวดาจริงๆด้วยเว้ย
ใช่แต่แถมไปสวรรค์ด้วยจริงๆต่างหากเว้ย
โธ่เอ้ยสำลี
พี่ เขาไปแล้วอ่ะ เขาไปแล้วอ่ะ